สวัสดีครับ สูบน้ำใส่ผักครับ ผักผมโอ้แดดร้อนใบไม้กับใบแห้งครับ มะละกอกับใบแห้งจนกรอบเนาะ พอดีน้ำตาเหนือนี่เลยสูบเป็นเป็นสูบแล้วก็สูบมันก็ แห้งตายแน่ เครื่องที่ใส่เครื่องก็ เพาร้อยปั๊มเพาร้อยต่อใส่เครื่องรถไถครับ มีระบบรูปแบบแบบสายน้ำหยดก็ ผสมผสานกันไป น้ำนี่ก็ชื่นใจผลไม้ หมู ขาดน้ำก็ขาดชีวิตไป แต่น้ำก็สูบน้ำนะครับเนาะ ใส่น้ำมันเติมเอา ชุ่มชื้นได้บ่นี่แต่สิได้อยู่ประมาณมื้อสองวันนี่แหละ มันก็แห้งก็เนาะมันเป็นหน้าแล้งเนาะมันดินมันดูดเร็วบ่ล่ะ น้ำก็ไหลแรงมันเยอะ ท่อสามนิ้ว ช่วงมุมนึงก็สิปลูกหญ้า ปลูกหญ้านี่ อันนี้ก็สิว่านเขาเลยครับว่านแบบตมได้ สูบน้ำใส่กับว่านตมได้คือกัน สูบช่วงหน้าหน้าแล้งเนาะ หน้าแล้งมันก็มีน้ำมันก็สูบใส่รถแล้วบ่ต้องว่าสิมารอแล้ว เครื่องสูบน้ำรถไถเขามีเขาพ่วงเอาเลย มารอเกลือปล่อยให้มันฝนตกมันสิบ่ได้แน่ อาจจะเฮ็ดต้นไม้ตายได้ แต่เมื่อสูบใส่แล้วใส่ต้นส้มเขียวหวาน ต้นฝรั่ง ใส่กินซุ่งเข้าไปแล้วโอ้ยชื่นมันเกิงเลย สดชื่นเลย ช่วงประมาณสี่โมงเย็น ใบไผ่กอไผ่นี่ก็ดีใจได้ได้กินน้ำ ก็ใส่น้ำหยดอ้อมไป หยดเล็กๆน้อยๆไป เพิ่มพลังไป แบ่งน้ำแบบสายน้ำหยดกับแบ่งน้ำใช้ท่อสามนิ้ว จุดจุดเดินของน้ำมีสองจุดนี่แหละ ต้นพุทรากำลังสวยกำลังงาม ส่วนยอดนี่ก็รอถ้าเก็บผลเลย ปุ๋ยหมักใส่อย่างละถุงนี่นะสิถึงเวลากินช่วง ก่อนปีใหม่อยู่ดอก ตามรถถ้า มาสูบใส่ท่อข้างๆนี่โอ้เหี่ยวครับบ่ได้สูบใส่เป็นสองสามมื้อมากลับมาเบิ่งเป็นเหี่ยวเลย สีตัวเอาท่าน ว่าท่อมันสิแห้งก็พื้นดินที่ใช้ใช้ท่อ เพราะท่อนี่ปูนเทเนาะ มันเป็น ม่วง ยังบุญม่วงสามฤดูหรือว่าม่วงโซนั่นมันเกิด เกิดหลังเพื่อน ปีที่สองครับปีแรกบ่ได้เรียนปีนี้เกิดสองปี บางที่บ่มีน้ำเขาเจ้าก็เสียใจเนาะต้นไม้ ต้นไม้ตายหมดแต่ว่ามีน้ำนี่ก็ ดีใจไปดวงดีไปได้สูบใส่ บางที่นี่บ่มีน้ำแล้วครับ หาน้ำก็บ่มีขุดน้ำก็บ่เจอ ดีแต่นาผมมัน มีน้ำ ต่อมาแต่พู้นแหล้ว ต่อมาก็ต่อมาเฮ็ด ข้อต่อ ข้อต่อตรงแล้วมาต่อข้อต่อข้องอข้อต่อ ตามทางก็เลี้ยวมาเลย สามนิ้ว สูบใส่ก็โอเค ผมก็พักเครื่องไปแล้วสูบขั้นต่ำนี่ สองชั่วโมงกว่า น้ำต้องเต็มนี่ครับตอนช่วงเย็นๆน่าสิลดหมดแล้วมันดูดเนาะ อันนี้ก็สิหว่านข้าวครับนี่หว่านข้าวเลย หว่านข้าวมุมตรงนี้ก็สิหว่านกล้าหมดประมาณ ครึ่งครึ่งคู่ละ อันนี้ก็สิหว่านข้าว